อ้าว สวัสดีจ้า FC ทุกคน มาเบิ่งแม่ครัวมนลาวเฮ็ดลาบซี้นพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดสู่น้องเขยเพิ่นกินเด้อพี่น้องเด้อ น้องเขยเพิ่นสิเลิกเวียกแล้ว เฮ็ดก้อย ก้อยซี้น เฮ็ดดิบแหน่เด้อ จักหน้อยหนึ่งเด้อ
โอ้
ฮะ เอาซะ เฮ็ดสุกซะซะ อันนี้ก็ปิ้ง อันนี้ปิ้ง เมือให้มานาบ่
โอ้ย บ่กินดอก
ปิ้งตับ น้องเมฆกับผู้ไปเลาะหลิ้นเฮือนแม่น้อยผู้พี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้ไปเอา
บ่มาเลยเนาะ
บ่มาเลย ว่าอยากเอามาอาบน้ำเนี่ย ถ่าให้เพิ่นแล่นมาอยู่
มีขนมเลย มีขนม
เออ มันมีขนมอยู่หั่น
มันก็อยากให้มันอยู่เฮือน มันก็ซื้อขนมมาห่อยเมี้ยน
ซื้อขนมมาห่อยเมี้ยนเนาะ
เออ ห่อยไว้
ห่อยแบบนั้นแบบนี้เนาะ ให้มันได้เลือก
เอาถุงละ 5,000 กีบ ถุงน้อยๆนะ มาห่อยเรียงไว้
เออ ได้เงินก่อน
มันต้องบ่ไป มึงให้มันเห็นถุงขนมมันบ่อยากมา
มันตากแดดนี่แหละ ไปเล่นหั่นค่ะ คันสิตันบางหั่นผัดย่านบ่ได้มา ไปมาหาสู่กันพี่น้องเอ้ย บ่ได้อยากตำจอกกับแม่น้อยนะ ขี้คร้านเกี่ยว
เอาติ
ขี้คร้านเกี่ยว คร้าน ซั่นซะ
สำคัญปานนั้นบ่ต้องตำจอกกัน
เอ้า ต้องตำเนาะ มื้อละขวดสองขวดก็ยังได้ตำเว้ย พอได้เว้าพื้นคน แล้วก็ระบายอารมณ์ไปนำ มันก็หัวอีกอักอีกอัก มันก็ม่วนในใจเนาะพี่น้อง ชีวิตมนุษย์มนา ความสุขของแต่ละคนมันบ่ได้คือกันได้นางมน ความสุขของข่อยได้เฮ็ดเวียกอิหยังแล้วเบิดเสร็จ ยามมื้อแลงมาแหละ แป้งน้อยหนึ่ง สองสามแก้วจังซั่น
ความสุขของกูคือหยังฮู้บ่
มันคือหยัง
คือได้ไป
ได้ความสุข
เออ แล้วก็คือได้นอน มีอยู่สองอย่าง
โอ้ นอนมันก็ได้นอนอยู่แล้ว
อยากนอนแบบว่าอาทิตย์หนึ่งเลยนะ
โอ้ มันก็ตายเลยเนาะ สร้างว่าแท้
เอานอนอยู่หั่น นอนอยู่หั่น
ไผใช้หัวหลอนมึงนอน สร้างว่าแท้
กินอยู่หั่นแล้วก็นอนอยู่หั่น
แนวนั้นแล้วมันสิทุกข์ไปมื้อหน้า
มีความสุข
มันบ่ได้มีความสุขดอก ตื่นมาแล้วก็มีความทุกข์แล้วบาดนี่ ผู้นั้นก็ถาม ผู้นี้ก็ถาม ส่องๆ มาแล้วก็ถาม เงินมึงเอามาแม่ มึงก็นอนอยู่นี่บ่
อ้าว เว้าพื้นคนเฮา ความมีเงิน นั่นคือความสุข ก็อย่าให้เขาถามนะว่า
ถามแต่มันคานอนอยู่เนาะ มันเฮ็ดหยัง มันหายไปไส มันคือบ่ลงโซเชียลโซเชียลเว้ย
นอน นอน ลงก็ได้ ตื่นมาก็ลง เฮ็ดแล้วก็นอน
ปิ้งตับพี่น้องเอ้ยนี่นะ ปิ้งตับย่างตับ ตับงัว อ่ะ บาดนี้ผัดคนเลยได้พี่น้องเอ้ย ขั่วมันสุกนำเด้อ
เอาซิมมึงดู ซิมมึงดู
ให้ข่อยซิม
กูว่าบ่ขมแน่นอน ใช้บีเทียม
นี่เด้
ใช้
ฝาสีเขียวๆ อะ เอาถ่านใส่เนี่ย ขั่วมันสุก ได้แล้วพี่น้อง จางเด้อเฮ้ยเด้อ
จางบ่
ขั่วเด้อ มันสิเจ็บท้อง เนื้อบ่อยากสดปานใด
เนื้อนะสดอยู่ข้างในมันนำบ่นั่น
เอา คือเฮ็ดแนวนี้อันนี้ ผู้ถ่ายคลิปก็ได้
มาซิมใหม่ ซิมใหม่ คมมันยัง
ได้แล้วล่ะนะ แซ่บแล้วล่ะ
ซิม ซิม
โอ้ย ยังให้ซิมอยู่ ซิมก็ซิมซีนไปแล้วจ้ะ ได้
เผ็ดยัง เผ็ด
บ่อยาก ขม บ่อยากเผ็ด ขมแล้ว
บ่อยากเผ็ด อย่ามาเผ็ดปลากระไร
อ้าว จักแล้ว ลิ้น แซ่บแล้ว ลิ้น แซ่บแล้ว
ใช้ถุงห่อนหรือใช้จิตักให้เผ็ด เผ็ดแล้วกินดิบ
ก็น่าเลิกเวียกแล้วพี่น้อง
ถ้าน้ำมาตั้งโซฟาพี่น้องเอ้ย
เอ้า ก็ความคิด อ้าว เสือคือเป็นแนวนั้นบาดนี่
มันแขนสั่นกระดอดจุกตัดเลย
เออ
แขนเลยอยู่กัน
เลยจีกออกซะ เป็นแนวนั้นเนาะ เพิ่นห่อ โอ้ย เฮ็ดคือสมหลายเนาะ อันนี้น้องเมฆจ้ะทุกคน มาเล่นเครื่องสำอางแม่ น้ำหอมข่อย เมฆเอ้ย เอา เขาสิมาขั่วบาดเนี่ย เอาล้างผักล้างหยังใส่ถุงไป เฮ็ดกับข้าวไปส่งที่รักเพิ่นพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเอาโตสุกนำล่ะ ใส่ถุง คือแห้งกระเด้งโพดเนาะ แซ่บบ่ ตับ
ใส่มะนาวกิน
ใส่ถุง
อ๋อ
เออ แม่นความ อิหยังคนหล่อ ไปเที่ยวมานี่ ปื้อเนาะ จนบ่มาอาบน้ำอาบในเนาะ ส่งก็ขาดดากเนาะ พ่อตาแม่ กล้องเขามันอยากงามปานใดเด้อ อยากมัวๆ เด้อ สุมเจ้าเอ้ย
อาบน้ำด้วย
อาบน้ำ จัด
ไปโซนน้องเลย
เออ เออ ไปโลด เดสบู่ถือไปนำนี่ เหน็บอยู่ในเสือก
มันมาเองบ่น่ะ
พรไปเอา
มันไปแนวใดมันบ่อยากมาเฮือนมา
บ่ได้อยากมาเลย
เออ
ติดแม่เฒ่าน้อยแฮงยังวะ
เราเอาขนมให้มันกิน เป็นจั่งซั้นแหละ
ไปบ่
ขนมยังเราก็เอาให้มันกิน
มันได้กินขนมเนาะ ไปเฮือนแม่เฒ่าน้อย มันก็อันนั้นแหละ
น้อยแล้วบ่ตีเด็กน้อยเลย
เราบ่ค่อยฮ้ายเด้
เราแพงเด้ มาดมเพิ่น
แม่นแหละ แม่เฒ่าน้อยเอาใจเพิ่นเด้ อยู่กับแม่เพิ่นแม่ฟาด
ผักกะเดาลวกบ่
ลวกแล้ว
เอามาไว้เสียบเอ็นไปเลย
เพิ่นยากมาหน้าพี่น้องเอ้ย บ่ได้อันนั้น บ่ได้มาเฮือน
เพิ่น
เพิ่นอยู่ห้องเพิ่น
เสียบเอ็นน่ะ มึงอย่าลืมเฮ็ดเสียบเอ็นกินมื้อแลง มันมีแต่เฮ็ดจานเอ็น
ลูก ผักกะเดาให้
เจียวเพียเอาไว้
เอามะเขือก็ให้สามหน่วย พอดีสามหน่วย ผักขะเม็ดก็บ่ให้ดอก ผักขะเม็ดมันน้อยเนาะ ผักขะเม็ดอยู่สวนนี่งามงามได้หมดเลย
เอา
หวานไปก็แดดอ่อนพอแล้ว แดดแดดมันก็เอาไปได้ หนาก็สีดำตื่น เจ้าเห็ดดิบบ่ไป บ่ได้เอา บ่เอาตัวขัวไปบ่
เอาขวดนี่นึงก็ได้
เอาขัวก็ใส่กระทงมาหน่อยนั่นแหละ มีแล้วบ่บ่วงเบี่ยง
มีเบิดแล้ว
จานเชิญ มีแต่นี่
น้ำเย็นดี เย็นนิดนึง เป็นอะไรคุณ
นี่ ลงนี่
พอแล้วเลย
ได้พอ พอเจ้าก็ใส่ถุงโลด ให้ที่รักเจ้าน่ะ
เอาแล้ว ไปว่า
เรียบร้อย เอาให้ใส่ถุงเลยไหม เอาเหลือเท่านี้บ่นี่ ลาบนะ
มีเท่านั้นแหละ
เอาเลย คือน้อยเฮ้ย
กินแล้วแหละ บ่อิ่มบ่
บ่แม่นแล้ว
เด้
อิ่มอยู่แล้ว ตักให้ผัวเจ้าแล้ว
อันนี้
โอ้ย
พอแล้ว
จำผี
เอาอันดิบกันไปได้ซ้ำนี่
เออ เอายัดใส่ถุง
พอแล้ว
เอาไปใส่ตู้ไว้ก่อนนะ ยังบ่ทันไป
ใส่ โอ้ย ใส่เพียงห่อนปันนี่ไว้นี่แหละ กินรสนะชูนะ
เดี๋ยวเขาสิจัดผ้าโตกเลยได้บัดนี้ได้ จัดผ้าให้ผัวเขาเลยได้
ครับ
พอแรกนะซุปเห็ดจามเอ็นนี่กิน
เฮ้ย จับด้วย เฮ้ย จับ ไปไป เออ
นี่มื้อแรกนี่เห็ดจามเอ็นนี่กินน่ะ ซีน
ผัก มะเขือนี่ มาพี่ มาพี่
นี่ก็พอแล้ว แซ่บแล้ว
ผักอีหยังแหน่นี่
ผักอะไร แค่นั้นแหละ ไม่ใช่แล้ว
มันหลายโพดเนาะ อ่ะ อ่ะ หลายกันเท่านี้แหละ เอ้า ต้มบ่มีบ่เอ้ย มีแค่นี้บ่
บ่มี ไม่ได้หยาบ หยาบคือกระดอกกระเดี่ยเห็ดต้มใช่ไหม
บ่มีข้าวน้ำสด
เอาบัดนี้ก็จัดแจงเด้อ พากันซื้อซี้นกับนางอ้นมาลาบกินกัน
ซื้อนำกันพี่น้องเอ้ย หารกัน อยู่นำกัน กินนำกัน
เอาอย่างนี้
เออ พอแล้ว กินผู้เดียว ใส่อันน่ะปิ้งตับอันนี้ฉันเอาไว้แล้ว เอาใส่ถุงไป
ไปสิกิน ผักอันนี้ก็คือฮ้อน เอาผักสิบ่ตายใช่ปะล่ะ
ห่วย
เอาพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกผู้ทุกคน เอฟซี
คอยถ่ายให้เพิ่นจักอายุอาญะหน่อยเด้อ
สร้างมัน
เพิ่นเบิ่งให้อยู่ดอก
เออ ไปละ โอเค บ๊ายบาย